สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ เช่นเคย วันนี้พามาดูกระต่ายนะคะ แอบด้อมๆมองๆดูกระต่ายโน่น ไม่รู้หากินอะไรเนาะ <laughs> ต้นพืชต้นไม้ขึ้นไปกินจนหมดนะคะ เขาปีนกิน ถ้าเขาขึ้นถึงเขาก็จะขึ้นปีนขึ้นไปกินจนหมดนะคะเนี่ย กินหญ้ากินผักตามธรรมชาติ อันนี้เลี้ยงไว้เหมือนกับกระต่ายป่านะคะ เป็นกระต่ายที่กึ่งเลี้ยงระหว่างในบ้านกับที่ในสวนนะคะ อยู่กินแบบตามธรรมชาติก็จะมีอาหารวางให้เป็นจุดๆนะคะ เวลาหิวผ่านไปจุดไหนก็จะมีหัวอาหารให้ แต่ส่วนใหญ่แล้วกระต่ายจะกินผักหญ้าในสวนมากกว่านะคะ มีผักให้เลือกกินหลายอย่างนะคะ เป็นผักที่เราปลูกเองอยู่ในสวนเอามาให้ เนี่ยดมกลิ่นกันนี่มันหมายความว่าเขาสื่อสารกันนะคะ กระต่ายจะสื่อสารโดยการดมกลิ่น เอาจมูกชนกัน กินอิ่มแล้วก็นอนอาหารหมดแล้วนะคะ นี่กินใบไผ่ แทะแทะแทะใบไผ่ปากเล็กๆ พยายามแทะกิน มีหลายตัวนะคะ อยู่ในนี้วนเวียนกันเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่า เขาจะสื่อสารโดยการดมกลิ่นกันนะคะ ธรรมชาติของกระต่ายนะคะ เนี่ยเลี้ยงกระต่ายกระต่ายเลี้ยงแบบนี้จะไม่ค่อยเครียดนะคะ เป็นกระต่ายที่อารมณ์ดีเลี้ยงอยู่ในบริเวณที่กว้างๆ ถามว่าจับได้ไหม มันจะเป็นบางช่วงบางเวลาจะจับได้ จับง่ายๆ แต่บางช่วงบางเวลาก็จับยากๆนะกระต่าย เปรียบเสมือนสัตว์ที่ความจำน้อยนะ ไม่ค่อยจำเจ้าของนะคะ เป็นกระต่ายขี้กลัว กระต่ายตื่นตูม ตัวนี้กำลังผลัดขนดูสิดมกลิ่นไม่รู้ดมอะไรนะ ยืนสองขาแท้แล่น่ารักไหมคะ <laughs> เนี่ยยังกินใบไผ่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้กินใบกระถินค่ะ เสือนั่นเอาให้ลองนอนนะคะ แต่ไม่นอนหรอกนะคะ เวลานอนจะไปนอนโน่นที่พื้นดินเรียบๆ หรือไม่ก็กลางคืนตัวเล็กก็จะเอาเข้ามานอนในบ้าน ก็จะเอาเข้ามาขังไว้ในกรง ถ้าตัวใหญ่ก็จะปล่อยออกไปที่สวนนะคะ กลางคืนก็เข้ามานอนในบ้าน ท่านใดอยากเลี้ยงอยากไปดูแลก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปกระต่ายตัวน้อยๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ